ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาออนไลน์ จากสถาบันวิชาการ v-serve วันนี้จะเป็นการสัมมนาในหัวข้อ สิทธิแรงงาน การหยุด การลาในช่วงวิกฤตโควิด-19 โดยได้รับเกียรติจากคุณสุวรรณ สุขประเสริฐ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองประธานสายงานแรงงาน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และอดีตผู้พิพากษาสมทบศาลแรงงาน เชิญทุกท่านรับชมการสัมมนาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ อีกเคารพหนึ่งนะครับที่เราได้พบกันนะครับสำหรับผู้ประกอบการผู้ให้ความสนใจเรื่องกฎหมายแรงงาน ขณะนี้ทุกคนคงทราบว่าอยู่ในภาวะ จำยอมซึ่งเราพบของเรื่องโควิด -19 นะครับ วิกฤตอันนี้จะทำให้นายจ้างลูกจ้างเกิดความลำบากทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างก็ตาม แต่สิ่งที่จะ สำคัญมากคือ สิทธิแรงงานการหยุดการลาในช่วงวิกฤตนี้จะบริหารอย่างไรมีข้อพิจารณาสำคัญในการบริหารอยู่ 2-3 ประการหลักใหญ่ๆนะครับ อันแรกก็คือต้องคำนึงถึงว่าเดิม ในการจ้างแรงงานตามสภาพการจ้างนั้นก็คือต้องมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานคุ้มครองอยู่ ในเรื่องการใช้งานสัมพันธ์นั้นใช้อยู่นะครับเรื่องวิธีการพิจารณาต่างๆนั้นก็ต้องมีสอดคล้องเรื่องข้อบังคับ และกฎหมายใช้ประกอบการเพื่อรองรับสถานการณ์นี้ แต่เรื่องเหตุการณ์ไม่ปกติ อยู่ระหว่างที่โควิดระบาดนี้ก็ต้องมีการดูในเรื่องหลายๆอย่างนะครับเรื่องยึดหลักการบุคคลมาใช้ นะครับว่าบุคคลเหล่านี้เขาทำงานแล้วมีผลประการใดที่เป็นเรื่องของเขาต้องการเพิ่มเติมหรืออย่างไรกันบ้าง ก็ต้องมาดูเรื่องด้านบริหารงานบุคคล ซึ่งงานบริหารบุคคลนี้จำเป็นเหลือเกินว่าจะต้องดูในเรื่องของความจำยอมความเข้าใจกันระหว่างลูกจ้างนายจ้างสภาพการจ้างกองทุนต่างๆประวัติลูกจ้างก็ต้องเตรียมพร้อมไว้นะครับ สำหรับเรื่องต่อไปนั่นก็คือการใช้สิทธิ์ต่างๆต้องไม่ลืมว่าเมื่อเรามีข้อบังคับแล้วมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานแล้วจงยึดหลักสิทธิ์ของกฎหมายเป็นหลักไว้ก่อน แต่ส่วนการเจรจาต่อรองก็ดี หรือความยอมก็ดีเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองที่ยอมยินยอมในลักษณะพิเศษกับกรณีพิเศษเป็นชั่วครั้งชั่วคราวเป็นระยะระยะเช่น3 เดือน 6 เดือน หรือ1 ปีแล้วก็ตามต้องได้รับความยอมทั้งคู่เพื่อไม่ให้กฎหมายซึ่งในปรากฏใน พระราชบัญญัติสัมพันธ์มาตรา 20 นั่นคือสิ่งใดก็ตามเป็นข้อตกลงไว้แล้วจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงใดก็ตามต้องรับความยินยอมของลูกจ้างก่อน เว้นแต่ เปลี่ยนแปลงแล้วเป็นคุณลูกจ้างมากกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้เนี่ย เราเกิด ต้องมีวิธีการเรื่องของคำว่า โควิดเข้ามาอยู่วิธีการก็มีเรื่องการกักตัวการหยุดเพราะกักตัวนะครับ ต้องเข้าใจวันหยุดคืออะไรครับวันหยุดก็คือวันหยุดที่กำหนดให้ลูกจ้างหยุดประจำสัปดาห์ตามประเพณีและวันหยุดพักผ่อนประจำปีที่ใช้อยู่ วันหยุด ประจำสัปดาห์นั้นก็เป็นปกติแล้วก็จะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้วันเฉยๆก็ได้นะครับอย่างน้อย1วัน วันหยุดตามประเพณีก็มีทั้งหมดรวมแล้ว13วันอย่างน้อยรวมรางวัลแห่งชาติด้วย วันหยุดพักผ่อนวันปีจำปีนั้นก็อยู่ครบ1ปีได้รับพักผ่อนประจำปี6วันอย่างนี้เป็นต้น แล้วยังมีวันลาอื่นเช่นลาป่วยนะครับลาป่วยลาทำหมันลาเพื่อธุรกิจจำเป็นลาเพื่อรับการทหารลาเพื่อฝึกอบรมพัฒนาความรู้ หรือลาคลอดบุตรก็เป็นวันลาสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่กฎหมายกำหนดครับ ถามว่ามันจะลดหย่อนผ่อนผันเอาต่อรองได้ไหมก็ต้องเจรจาต่อรองระหว่างลูกจ้างนายจ้างให้เป็นการสำนึกว่าเราอยู่ร่วมกันด้วยการสตินั้นควรจะยอมได้ขนาดอย่างไรจะดีที่สุดครับก่อนอื่นตอนนี้วิธีการยินยอมนะครับแต่อย่าลืมว่าหลักคืออะไรนะ วันหยุดลูกจ้างก็ต้องกำหนดครับหยุดแล้วเกิดการกำหนดขึ้นออกมาว่าถ้าหยุดแล้วเนี่ยวันหยุดของเขาที่เราจ้างสั่งเขาหยุดเขาก็ต้องมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างตามกำหนดที่เราหยุดไปนะครับว่าเราสั่งเขาหยุดไปวันหยุดส่วนวันลานั้นก็วันลาที่กำหนดขึ้นตามกฎหมาย ที่ใช้อยู่นะครับ วันลาเหล่านี้ก็เป็นวันลาต่างๆกันนะครับหากลูกจ้าง ไม่ ลาไม่ถูกต้องก็ถือละทิ้งหน้าที่ได้หากการลาถูกต้องก็ต้องจ่ายค่าจ้างตามปกติถ้าไม่จ่ายค่าจ้างก็มีผิดความผิดทางอาญาได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของวันหยุดเหล่านี้ก็มีวันหยุด3วันหยุดที่แจ้งให้ทราบแล้วนะครับวันหยุดเหล่านี้ก็เป็นหยุดที่นายจ้าง ต้องให้เขาหยุดตามกฎหมายนะครับวันหยุดก็คือวันที่เขาไม่ทำงานแต่ได้ค่าจ้างตามปกตินะครับ ต่อไปครับวันหยุดตามประเพณีนะครับเราก็มีหลักหยุดอย่างน้อย13วันโลวันแห่งชาติด้วย อันนี้ก็ต้องใช้กรณีถ้าเป็นเรื่องของ วิกฤตการณ์ที่เกิดขณะนี้อาจจะไม่ต้องเจรจากันมาหยุดว่าจะเอามาหยุดเหล่านี้ไม่ใช่ว่าหยุดตามประเพณีได้ไหมหยุดแทนได้ไหมก็เจรจากันได้ครับ ในเรื่องของวันหยุดประจำพักผ่อนประจำปีก็เช่นเดียวกันในกรณีที่เกิดเรื่องของโควิดแล้วนายจ้าง เห็นว่าบางคน สงสัยว่าอาจจะเกิดติดโรคโควิด -19 เข้ามานายจ้างเกรงเองก็สั่งหยุดงานเองอันนี้ถือว่านายจ้างต้องรับผิดชอบเรื่องค่าจ้างที่ จะต้องจ่ายเขา นายจ้างอาจจะผันแปรต่อรองจ่ายเรื่องวันพักผ่อนประจำปีก็ได้ วันหยุดที่เป็นวันหยุดลาป่วยก็ได้หรือวันลากิจก็ได้มาใช้ในกรณีนั้นเพราะว่าเขาจะได้ไม่ขาดรายได้นะครับ ส่วนถ้าหากวันหยุดใดก็ตามที่ถูกสั่งโดยอนามัย กรมตอนแรกของรัฐบาลสั่งหรือรัฐสั่งสาธารณสุขสั่ง หรือจังหวัดสั่งนั้น เราสามารถให้เขาหยุดได้แต่ค่าจ้างไม่รับก็จริงแต่เรื่องนี้เป็นปฏิบัติการที่เราสามารถ ให้ลูกจ้างใช้สิทธิ์ทางด้านประกันสังคมได้นะครับวันนี้ก็ประกาศไปแล้วได้150% นะครับ การหยุดเหล่านี้ก็คือนำผสมผสานได้เลยนะครับเช่นวันหยุดพักผ่อนประจำปีก็ถ้าเบื่อเราสั่งให้หยุดเองแล้วไม่มีงานให้เขาทำ หรืองานไม่พอที่เขาทำแล้วก็สามารถเขาหยุดได้โดยใช้หยุดพักผ่อนประจำปีไปก็ใช้ได้นะครับ ทีนี้ความหยุดเหล่านี้มันเป็นปกติแล้วเนี่ยมันก็มีกฎหมายครับอยู่ไงว่าวันหยุดประจำสัปดาห์นะครับ โดยไม่อนุญาตถ้าวันหยุดสัปดาห์นี้แล้วก็ นายจ้างเองก็ต้องให้เขาหยุดไปแต่จะค่าจ้างปกติแต่วันหยุดธรรมดามีกรณีไม่ปกติบ้างทำไงครับ ได้ไหมก็ต้องหาพิจารณากับลูกต้องมีเจรจาต่อรองลูกจ้างเขาจะยอมหรือไม่ยอม เพราะว่าเหตุเกิดเช่นนี้นี่เมื่อเงียมาหยุดแล้วไม่ว่าจะเป็นลาป่วยลาทำหมันลาธุรกิจจำเป็นลารับการทหารลาเพื่อฝึกอบรมพัฒนาความรู้ลาเพื่อความบุตร6ลาเนี่ยนะครับ ถ้าเราบอกว่าโอเคงานเราทำไม่ได้ขอหยุดเป็นชั่วคราวเป็นกรณีพิเศษเราสามารถใช้หยุดโดยตามมาตรา 75 ได้ครับ มาตรา 75 คุ้มครองแรงงานก็คือแจ้งทราบล่วงหน้าครับไม่น้อยกว่า3 วันแจ้งเจ้าที่ทราบไม่น้อยกว่า3 วันแจ้งเขาทราบก่อนแล้วเขาอยู่บ้านเฉยๆแต่จะค่าจ้าง 75% วันลาพวกนี้ก็จะพับไปอยู่ในพวกนั้นทั้งหมดวันลาก็จะไม่เกิดนะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิทธิที่นายจ้างต้องควรระวังว่าถ้าหากใช้สิทธิ์ มาตรา 75 แล้วเราก็ต้องปฏิบัติตามให้ถูกต้องด้วยต้องแจ้งเขาทราบล่วงหน้าถูกต้องถึงจะสามารถทำได้นะครับ การลาป่วยใช้อ้างหยุดคล้องไปเรื่องหยุดตามวิกฤตของโค วิด -19 ได้ไหมได้ครับถ้ายินยอมกันนะครับใช้สิทธิ์ไปรายวันลาป่วยลาถ้าป่วยติดต่อ1 ปีไม่น้อยกว่า30 วันทำงานก็ใช้สิทธิ์ได้เช่นเดียวกัน การลาทำหมันอันนี้ก็ห่างนิดนึงอาจจะใช้ไม่ได้ประโยชน์เพราะแล้วแต่ความจำเป็นนะครับ ส่วนการลาเกี่ยวกับเรื่องของ ลาธุรกิจจำเป็นใช้ได้ครับมาผสมผสานกับวันหยุดที่โควิดจะต้องใช้นี่ใช้ได้นะครับ วันลากิจใช้ได้วันลา ป่วยใช้ได้วันลาพักผ่อนจะมีน่วมใช้ได้แต่การใช้ได้หรือไม่อย่างไรก็ต้องแจ้งให้ยังทราบก่อนแล้วก็ยินยอมก่อนนะครับแต่เราโดยพลการไม่ได้นะครับ ทีนี้เรื่องการลากิจจำเป็นเนี่ยมันต้องมีการจำเป็นจริงๆปกติแล้วการลากิจจำเป็นที่วายาปกติเนี่ยนะ การลาจะต้องมีธุรกิจจำเป็นที่เขาทำด้วยตัวเองต้องทำด้วยตัวเองให้คนอื่นทำแทนไม่ได้ถึงจะลากิจจำเป็นได้ แล้วจ่ายค่าจ้างตามปกติเขาไม่น้อยกว่าปีละ3 วันนะครับนี่คือหลักนะครับ ต่อไปลาเรื่องรับการทหารคือชายไทยที่อายุไม่ถึง45 ปีเป็นกองหนุนอยู่ อาจจะถูกเรียกระดมพลไป ฝึกวิชาทหารเพิ่มเติมในความพรั่งพร้อมของการทหารได้โดยเราต้อง เซิร์ฟหน้าที่เขาโดยจากจ้างไม่ได้60 วันค้างให้เขาอยู่อันนี้ก็เป็นสิทธิเสียหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในมาตรา58นั้นก็คือเป็นเรื่องของ สิทธิต่างๆที่คนจะควรได้รับนะครับแต่ไม่เกิน60 วัน การลาฝึกอบรม จะใช้ได้กรณีเหตุปกติครับถ้าการเกิดเหตุโควิดแล้วอาจจะการแจ้งให้ลูกจ้างทราบได้ว่าถ้าลาไปแล้วอาจจะเสียกิจการหรือเสียหน้าที่การงานไปได้ก็ไม่ให้ลาก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการลาในช่วงวิกฤตมันจะไม่ปกตินะครับการลาฝึกอบรมนี่สิทธิ์ของนายจ้างโดยตรงและลูกจ้างมีสิทธิ์ลาได้ครับเพื่อประโยชน์ในการแรงงานสวัสดิการสังคมเพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญเพิ่มขึ้นในหน้าที่ตัวเองนะครับ หรือการวัดผลนักศึกษานี้ได้นะครับปกติแต่ลาของการฝึกอบรมนี้นายจ้างไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องค่าจ้างครับลาได้แต่นายจ้างก็สามารถจะไม่อนุมัติก็ได้นะครับ ถ้าลูกจ้างนั้นได้ใช้สิทธิ์มาแล้ว ก่อนลานี่ใช้สิทธิ์ มาแล้วเนี่ยบางส่วนเช่นลา มาไม่น้อยกว่า30 วันหรือ3 ครั้งแล้วอาจจะไม่ให้ลาเลยก็ได้อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับ ส่วนลาคลอดก็ดูระหว่างวิกฤต การวิกฤตเหล่านี้ถ้าลาคลอดแล้วเนี่ย ก็จะเป็นสิทธิ์ของเขาแหละครับลาคลอด เขามีสิทธิ์ในโลกลาคลอดได้98 วัน นะครับแล้วถ้าเป็นเรื่องของวิกฤตโควิดเกิดขึ้นมาแล้วลาคลอดเนี่ยค่าจ้างเหล่านี้เขามีสิทธิ์รับได้จากไหนครับอันซีแรกก็คือรับจากวันคม45 วัน ส่วนทางรับเราก็45 วันอาจจะมีการแจกไม่ครบ45 วันก็มีการต่อรองกันได้ครับ อันนี้เป็นสิทธิพิเศษแต่ต้อง ยินยอมนะครับไม่ยอมก็ไม่ได้เพราะนายจ้างต้องมีหน้าที่จ่าย45 วันอยู่แล้วส่วน98 วันนั้น ได้9ได้ทั้ง45ของเรา9แล้วก็45ของพันคมแต่อีก8 วันเป็นวันหยุดฟรีที่เขา หยุดได้ แต่ค่าจ้างกฎหมายไม่ได้กล่าวไว้นะครับ แต่เขาหยุดได้การลาคลอดนี่มันหยุดได้ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์เริ่มตั้งครรภ์คลอดหรือหลังคลอดหรือหลังจากคลอดแล้วมีการตรวจโรคต่อไปได้แต่รวมแล้วไม่เกิน98 วันครับเมื่อคลอดบุตรนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสิทธิต่างๆที่ระหว่างโควิดที่การทำงานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโควิดเนี่ย ที่เราหนักใจมากคือค่าจ้างนะครับค่าจ้าง ก็มักจะใช้วิธีอันที่หนึ่ง ก็จะเริ่มตั้งแต่ใช้มาตรา75ก่อนอยู่บ้านเฉยๆ 75% นะครับ แต่ต้องบอกแจ้งเขาทราบล่วงหน้า3 วันแจ้งให้ลูกจ้างทราบ3 วันแจ้งให้แรงงานเจ้าพนักงานตรวจแรงงาน3 วันให้เขาทราบล่วงหน้าอย่าทำโดยพลการไม่ได้นะครับเราต้องบอกเลยว่าจะหยุดกี่วันตั้งไหนถึงไหนนะครับ สิทธิ์ของลูกจ้างเมื่ออยู่ 75% และลูกจ้างจะไปทำงานอะไรก็ได้นะแต่เมื่อครบเวลาต้องกลับไปทำงานปกติครับนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ75ก็ทำไม่ได้ เพราะอาจจะหยุดแล้วไม่ได้นอนจะมีงานทำเมื่อไหร่ หันกลับไปมาก็อย่างเดียวละครับคือเริ่มลด เวลาทำงานลง นะครับสัปดาห์นึงอาจจะทำเหลือ3 วัน จันทร์พุธศุกร์ อังคารพฤหัสเสาร์ หรือ ไม่ลดวันทำงาน ก็ลดค่าจ้างลงตั้งแต่10%ถึง30%ก็มีนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้จะต้องมีการ เจรจาต่อรองให้รับความยอมจากลูกจ้างก่อนทุกครั้งไป ถามว่าที่ลูกจ้างเขาไม่ยอมแต่นายจ้างยังทำอยู่ ความรับผิดชอบในค่าจ้างเป็นไงครับ รับผิดชอบลูกจ้างนายจ้างต้องรับผิดชอบที่ค้างจ่ายอยู่กรณีที่หักเข้าไป อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เมื่อมีการที่เข้าสู่เหตุปกติแล้วต้องจ่ายคืนเขาณวันที่เขาควรจะได้แต่อย่าลืมนะครับเขาเรียกร้องอาจจะมีดอกเบี้ยก็ได้นะครับ เพราะเขาจ่ายผิดนัดไปแล้วนะครับอันนี้ต้องระวังด้วย เพราะการเจรจาต่อรองเนี่ยสำคัญมากขึ้นอยู่แรงงานสัมพันธ์ทุกท่านดีขนาดไหน ระหว่างลูกจ้างนายจ้างตามปกติแล้วถ้ามีการเป็นอยู่อย่างแรงงานสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ผมว่าน่าจะเจรจาได้ง่ายคุยง่ายด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเหตุสำคัญ ที่นายจ้างต้องรู้ ลูกจ้างต้องเข้าใจเรื่องสิทธิหน้าที่ตัวเอง แต่ก็ต้องบอกตามตรงนะครับในเวลานี้ก็ขอวิงวอนให้ บรรดาผู้ประกอบการทั้งหลายครับ โปรดให้ความ เป็นมิตร มีเมตตาต่อผู้ใต้บังคับบัญชา ลูกจ้างเองก็โปรดให้ความร่วมมือกับนายจ้างเพราะอย่าลืมว่าเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับอะไรก็ตามที่ผ่อนปลนได้ก็ผ่อนปลนกันไปไม่ใช่ตั้งหน้าต่างๆจะเรียกประโยชน์อย่างเดียวก็ไม่สมควรจะอยู่ร่วมกันนะ ปัญหาก็คือจะอาจจะร้าวฉานในการจ้างแรงงานได้ อย่าลืมนะครับขณะนี้แรงงานที่ เมื่อเราพ้นหน้าที่จากที่เดิมมาแล้ว วัดผลไม่ได้ครับ เมื่อจะมีงานทำใหม่ได้ที่ไหนอย่างไรไม่รู้ยิ่งมีอายุตั้งแต่35 ปีขึ้นไปแล้วนี่หางานทำยากมากๆนะครับ จะได้ว่าขณะนี้เนี่ยคนที่ตกงานเป็นเรือนแสน ขอเตือนเป็นความเข้าใจไว้ครับถ้าไม่จำเป็นก็ควรจะอยู่ร่วมกันโดยสันติที่ดีที่สุดครับ รัฐเองก็พยายามช่วยเหลือนะครับขณะนี้รัฐเองช่วยเหลือคนใช้สิทธิ์มาตรา33ประกันสังคมวันนี้เนี่ยกำลังจะมีการใช้เยียวยาพิเศษอาจจะได้ถึงประมาณถึง 4,000 บาท สำหรับผู้ที่ประกันตนมาตรา33นะครับ แล้วก็ คุณมีเงินเก็บ ในบัญชีไม่เกิน 500,000 บาททุกคน ไม่ว่าเงินเดือนจะเกิน 15,000 ก็ตามได้เท่ากันหมดครับ บอกอาจจะเป็นถึง 4,500 ก็ได้นะครับช่วยเหลือมาอันนี้ก็ขอให้ช่วยคิดด้วยครับว่าสิ่งเหล่านี้แม้กระทั่งรัฐเองก็เข้ามาช่วยอยู่แล้ว เพราะนั้นในฐานะ นายจ้างลูกจ้างก็ขอวิงวอนว่าขอให้หันหน้าเข้าหากันคุยด้วยดีครับ อะไรก็ตามที่มีผลที่ดีกว่าก็นั่งคุยกันเพราะเราจะอยู่กันไปได้อีกนานครับเราคงอยู่กันได้ สิ่งที่หนักเบาหน่อยก็ควรจะผ่อนปลดกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะเล่าสู่กันฟังว่า วิกฤตเหล่านี้ไม่ว่าการลาการหยุดก็ต้องผ่อนปลนกันอย่าไปดื้อสาว่ากฎหมายเป็นยังไงหลักไปไปตามรัฐไม่ตามนั้นฉันไม่ยอมอันนี้ก็เลยจะอยู่กันไม่ได้นะ เพราะการผ่อนปลนเป็นเรื่องที่ดีที่สุด อย่าลืมว่าเราอดวันนี้ เราอยู่ได้ดีวันนี้ เมื่อโอกาสข้างหน้ามีเราก็ก้าวหน้าไปด้วยกันจะมีประโยชน์มากกว่าที่จะทิ้งล้างกันไปเลยหรือตัดใจไปเลยไม่ทำละไม่ได้ทำปกติก็ไม่ยอมทำฟ้องร้องกันไป ลังแต่การเสียหายทั้งคู่ทั้งตัวนายจ้างลูกจ้างนะครับฝากเป็นแนวคิด อะไรก็ตามสิ่งนี้เป็นแนวคิดที่จะต้องคิดว่าถ้าทำแล้วเกิดแล้วมีปัญหาแล้วเนี่ย อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วมันบ่อนทำลายเศรษฐกิจก็อย่าทำจะดีสุดเพราะกระเทือนนอกจากทำการแล้วครอบครัวเราแล้วทางด้านเศรษฐกิจของชาติก็จะเสียหายด้วยนะครับ ฉะนั้นเรื่องของการลาการหยุดเหล่านี้ก็ต้องเข้าใจว่ามาตรฐานเป็นไง นะครับวันหยุดมีกี่วันวันหยุดก็จำไม่ได้นะครับวันหยุดทั้งหมดมี3วัน วันอะไรบ้าง วันหยุดต่างๆก็คือ วันหยุด ของประจำสัปดาห์ วันหยุด อะไรครับวันหยุดตามประเพณี มี13วันลงวันแรงงานแห่งชาติด้วย อีกวันหนึ่งวันหยุดที่3วันหยุดนี้ก็วันหยุดของพักผ่อนประจำปีเมื่อคนทำงานมาแล้ว6ครบ1ปีก็ได้การหยุดงาน6วันตามกฎหมาย สิ่งเหล่านี้ใครจัดครับนายจ้างเป็นคนจัดคนสั่งให้หยุดฉะนั้นนายจ้างสั่งหยุดโดยหลักของกฎหมายเหตุปกตินะครับไม่ใช่เหตุของโควิดนะ ก็ต้องจ่ายค่าจ้างเขาเพราะสั่งเขาหยุด ต่อไปวันลาไม่กี่วันลาวันลามี6วันลาครับมีอะไรบ้างวันลาแรกคือวันลาป่วย วันลาป่วยมีกี่วันวันลาป่วยมีทั้งหมด เมื่อลาป่วยแพทย์จะสั่งให้หยุดตามความเป็นจริงก็ได้แต่ปีหนึ่งได้ค่าจ้างไม่เกิน30วันทำงานครับ อีกวันลาหนึ่งคือวันลากิจครับวันลากิจนี้ ลากิจเฉพาะกิจจำเป็นเท่านั้น นะยกตัวอย่างเช่นลากิจเราต้องลาไปเพื่อแต่งงาน เพราะเปลี่ยนตัวไม่ได้ใช่ไหมครับต้องไปแต่งงานต้องเอาตัวจริงไปลากิจเพื่อไปทำธุรกิจเกี่ยวกับบิดามารดาซึ่งจะทำกับจะเจ็บป่วยโคม่าหรือจะเป็นเรื่องการประเพณีของการทำประชาภารกิจพวกนี้ต้องไปเอง อันนี้ก็สามารถที่จะลากิจถือว่าเหตุจำเป็นได้ครับโดยรับค่าจ้างตามปกติไม่น้อยกว่า3 วันทำงาน ในเวลา1 ปีนะครับต่อไปครับลาแล้วครับลาทำหมัน ลาทำหมันนี่คือลาไม่ให้เกิดไม่ให้มีบุตร นะครับได้ทั้งสิทธิ์ทั้งหญิงทั้งชายนะครับแต่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีการใช้สิทธิ์เท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยมี ใครที่ต้องการมีลูกเท่าไหร่ก็มีก็จะเป็นอันนี้ก็ขอบอกว่า ถ้าลาหมอจะสั่งให้หยุดตามที่หมอสั่งก็สามารถหยุดได้โดยแล้วก็จ้าง วันลาคลอดทราบแล้วใช่ไหมครับเดิม90 วันปัจจุบันนี้ แก้ไขมาเป็นเรื่องของ98 วัน90 วันนี้ก็คือว่า เราสามารถได้ก่อนคลอดขณะคลอดและหลังคลอดด้วย นะครับ แล้วประกันสังคมยังแถมนะครับคลอดกันนี้คลอดได้แต่ก่อนที่ 13,000 ประกันสังคมจ่ายให้ 15,000 แล้วครับเดี๋ยวนี้ แล้วเวลาคลอดนั้นจะมีการที่เยี่ยมไข้คลอดอีกประมาณ 1,500 บาทช่วย นะครับประกันสังคมมีการคลอดบุตรและมีลูกมากขึ้น นะครับช่วยเหลือบุตรอีกเลย3 คน800นะฮะ นั่น800นะครับอันนี้ก็เป็นการช่วยทั้งรัฐด้วยและการสังคมด้วยนะฮะก็เป็นการดีการลาคลอดนั้นก็คือได้เต็มที่ก็คือ90 วันจากนายจ้าง45เราประกันสังคมอีก45 วันครับ อีก8 วันนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่ลาได้นะครับ ต่อไปครับ ลาเพื่อระดมพลทางทหารนี่ได้สิทธิลาได้60 วันนะครับ สุดท้ายก็ลาเพื่อพัฒนาตัวเอง ลาได้แต่เป็นอำนาจหน้าที่ของฝ่ายจัดการจะให้ลาก็ได้ไม่ให้ลาก็ได้ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องเข้าใจดีคือเหตุปกติ ถ้าถึงเหตุไม่ปกติคือโควิด -19 มาแล้วเนี่ย การลาเหล่านี้จะผันในเรื่องของการเจรจาตลอด เจรจาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้ทุกคนอยู่ด้วยกันได้ อาจจะใช้วิธีทดแทนกันไปแทนนู่นแทนนี่แทนวันหยุดกักตัวก็ได้นะครับ ก็อยากจะฝากเป็นแนวคิดของบรรดาผู้ประกอบการทั้งหลายครับลองไปคิดแนวคิดดูแล้วใช้ประโยชน์ครับ ต้องไม่ลืมนะครับ การเกิดเหตุโควิดนั้นถ้าภาครัฐสั่งให้ท่านหยุด นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง เป็นหน้าที่ที่ลูกจ้างสามารถร้องขอโดยนายจ้างส่งรายชื่อไปขอจากทางประกันสังคมได้ นะครับ 50% ค่าจ้าง แต่ท่านสั่งหยุดเอง ตอนนี้ท่านต้องรับผิดชอบเป็นเรื่องๆไปละ นะเพราะฉะนั้นทางที่ดีสุด ท่านควรจะออกประกาศก่อนว่า ใครก็ตามที่จะไปแหล่งที่รู้ว่าเป็นเรื่อง ไม่ปลอดภัย เรายังแอบไปโดยตัวเองใช้ตั้งจงใจให้เจ็บป่วย ถ้ากลับมาแล้วถ้าถูกกักตัวต้องรับผิดชอบตัวเองโดยมีค่าจ้างประกาศไว้ก่อนเลยครับจะดีที่สุด เพราะเขาจะรู้ตัวเองว่าเขาได้ไม่ได้นะครับ เพราะใครที่บอกผมจะไปผมต้องขอไปผมอยากจะไปอยากไปเที่ยวแล้วก็ตามคุณก็รับผิดชอบไปเลยว่าคุณจะไปเอง ท่านนายจ้างก็ต้องใช้สิทธิ์ในการประกาศให้ทราบล่วงหน้าก่อนนะครับ อันนี้ก็ขอบอกเป็นแนวคิดครับ ส่วนอื่นนั้นก็เป็นปัจจัยหลักก็คือขอฝากให้ช่วยกันคิดช่วยทำทั้งฝ่ายลูกจ้างนายจ้างให้ ในความเหมาะสมที่สามารถยืนยงต่อไปได้จบกันนะครับไม่ใช่เจรจาแล้วไม่ฟังกัน อันนี้ก็เป็นการแจ้งให้ทราบว่าวันหยุดวันลานั้น ถ้าเหตุปกติแล้วยึดกฎหมายเป็นหลักถ้าไม่ปกติสามารถจะทำได้ต่อเมื่อ มีการ รับความยอมจากฝ่ายลูกจ้างก่อนกฎหมายบังคับนั้นรับความยอมจากลูกจ้างก่อนการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามลูกจ้าง บิดคุณลูกจ้างเมื่อไหร่ใช้สิทธิ์ได้เลยครับ ก็ปัญหาเหล่านี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นแนวคิดนะฮะ ทุกอย่างเป็นเรื่องของเราก็ต้องมาช่วยพิจารณาว่า หลักการคืออะไรนะครับ หลักการของมันก็คือวันหยุดวันลาเหล่านี้เป็นสิทธิ์ตายตัวซึ่งกฎหมายให้กับลูกจ้างครับ นะครับ หลักและข้อเว้นคืออะไรนะครับก็คือการเจรจาต่อรองด้วยกันถ้าไม่การเจรจาต่อรองยินยอมก็ไม่สามารถทำได้ นะครับ ไม่ทราบว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ ท่านเคยประสบพบเห็นไหม ถ้าไม่ประสบพบเห็นแล้วเนี่ย แล้วท่านมีปัญหาเกิดขึ้น ก็โปรดสังเกตอยู่ภายใต้ ผู้ใหญ่นี่ครับจะมีหน่วยงานที่ท่านสามารถตอบสอบถามได้ครับนะครับก็หวังว่าการที่จัดให้มีการ ออกออนไลน์วันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพวกท่านทั้งหลายนะครับ แล้วก็ท่านจะได้นำมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดแต่ต้องไม่ลืมนะครับหลักของโควิดนั้นเป็นหลักที่ยกเว้น ถ้าจะทำให้ถูกต้องแล้วหนึ่ง ต้องประกาศลูกจ้างทราบหลักเกณฑ์ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นแล้วเขาจะได้สิทธิ์อะไรจะไม่ได้สิทธิ์อะไร นายจ้างต้องประกาศก่อน ข้อ2จะต้องเจรจาให้ลูกจ้างทราบก่อนโดยรับความยินยอมจะบัตรได้เช่นลดค่าจ้างคดีลดสวัสดิการก็ดีเนี่ยต้องเจรจา ข้อ3ทั้งสองใช้สิทธิ์กรณีคุยกันระบบแรงงานสมาชิกดีตลอดอย่าไปใช้สิทธิ์เรื่องกฎหมายต่อไปเพราะกฎหมายใช้ไม่ได้ครับ ถ้ามีการยอมแล้วก็ย่อมใช้สิทธิ์ในการนั้นประกาศปฏิบัติต่อกันได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นหลักการที่ใช้กรณีที่มีโควิดเกิดขึ้นนะครับ ก็ อย่างอื่นก็คงจะ หากท่านมีข้อสงสัยประการใดก็สอบถามได้นะครับ ทางหน่วยงานเรายินดีให้บริการ เพราะหน่วยงานเรามีระบบของLabor Clinic Labor Law Clinic เกิดขึ้นนะครับสามารถสอบถามได้คราวนี้ก็ พบโอกาสต่อไปครับคราวนี้ขอสวัสดีครับ
ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาคงจะได้รับความรู้จากการสัมมนาครั้งนี้ เพื่อไปปรับปรุงใช้ในธุรกิจของท่านไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการเอกสารประกอบการสัมมนา หรือเข้าสัมมนาในหลักสูตรอื่นๆ สามารถลงทะเบียนได้ที่ vserveacademy.com หรือสนใจใช้บริการด้านโลจิสติกของ v-serve สามารถดูรายละเอียดการให้บริการได้ที่ vservelogistics.com หรือช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆในเครือ v-serve สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ v-serve Logistics Skill Channel ค่ะ